โยก็ขอสวัสดีชาวแวมไพร์ทุกคนทุกๆท่านกันด้วยนั่นเองนะคะ ก็สำหรับในส่วนของคลิปนี้เรามาอยู่ในส่วนของเกม Roblox นะคะ ใน map ที่มีชื่อว่า Survive the Night กันอีกแล้วสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็ยังอยู่กับแฟนของเรากันอีกเช่นเคยนั่นเองเนาะ อะฮิอะฮิอะฮิใช่แล้วค่ะ ก็คือในส่วนของทางแบบ Survive the Night เนี่ยเขาได้มีอัปเดต ซึ่งเป็นอัปเดตที่มาจากเกม Five Nights at Freddy's ภาค Security Breach ด้วย น่าสนใจกันมากเลยนะคะคุณผู้ชมในส่วนของอัปเดตครั้งนี้นะ ในส่วนของอัปเดตก็จะมีการเพิ่มในส่วนของฆาตกรตัวใหม่เข้ามา ซึ่งเราเนี่ยก็ได้ทำการซื้อไปแล้วนะคะคุณผู้ชม ในส่วนของฆาตกรตัวนี้เนี่ยนั่นก็คืออันนี้เลย อ่ะ ให้ดูอีกสักรอบนึง นั่นก็คือหุ่น Animatronic นั่นเองนะคะ นี่ก็จะเป็นหุ่นในส่วนของไอ้เจ้าตัวที่ทำเป็นพวกตัวละครจาก Five Nights at Freddy's ทั้งหมดเลย ในส่วนของความสามารถเลยเนี่ยก็คือเหมือนทำการวางที่จอดจับเป็นกล้องนั่นเองเนาะ เพื่อมองผ่านอะไรประมาณนี้นะคะ อันนี้จะเป็นในส่วนของความสามารถของไอ้เจ้า Slasher Animatronic นั่นเอง ส่วนไอ้เจ้าที่เป็นในส่วนของกิจกรรมFive Nights at Freddy's ภาค Security Breach เนี่ยให้มาตรงโซนนี้เลยเนาะฟีเจอร์ซึ่งจะทำการขายเป็นในส่วนของตัวละครจากในเกมนั่นเอง ในส่วนของตัวแรกก็จะเป็นในส่วนของไอ้เจ้า Glamrock Freddy นั่นเองนะคะ ชื่อในเกมเขาก็เปลี่ยนเป็น Jamrock Teddy ตัวต่อมาก็คือ อันนี้เลยเนาะ Alabama Clock นั่นเอง หรือว่าที่รู้จักกันในเกมนั่นก็คือ Montgomery Gator นั่นเองนะ หรือว่า Monty ไอ้เจ้า Grimlock Chica นะคะ นี่ แล้วก็ Roxanne Wolf เนาะ นี่เลย นี่เป็นในส่วนของราคาที่ได้ทำการเพิ่มเข้ามาใหม่นั่นเองเป็นกิจกรรมนั่นเองเนาะคุณผู้ชม โอเค Slasher Victory พอดีนะคะ เราตายไปเป็นที่เรียบร้อย <laughs> โอเค แล้วก็ในส่วนของอัปเดตก็จะมีในส่วนของการเพิ่ม bundle เข้ามาใหม่นั่นเอง มี New Town หรือว่าเป็นเสียงคำรามอะไรอย่างงี้เนาะโคมไฟแบบใหม่ อะไรประมาณนี้ด้วยนั่นเองเนาะ โอเค เดี๋ยวเราทำการซื้อในส่วนของพวก skin อันนี้ให้หมดเลยนะคะ Monty มาเลยหนึ่ง Chica แล้วก็ Roxanne Wolf อ่ะ ซื้อให้หมด ซื้อครบทุกอย่างแล้วนะคะ ในส่วนของอัปเดตครั้งนี้เนาะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่าในส่วนของไอ้เจ้าความสามารถ และเราเนี่ยเดี๋ยวเราจะเอา skin ของจากภาค Security Breach เนี่ยไปลงให้หมดด้วย โอเค เดี๋ยวเราขอหาก่อนนะคะ อยู่ไหนว่า Slasher โอเค ก็เดี๋ยวเราจะเอาเป็นในส่วนของตัวแรกนะคะ จะเอาไปเป็นในส่วนของไอ้เจ้า Freddy ไปแล้วกันเนาะ โอเค ไม่รู้เหมือนกันนะคะว่าจะได้ทำการรีวิวครบหรือเปล่า แต่ว่าเดี๋ยวจะพยายามรีบในส่วนของรีวิวพวกตัวละครจากภาค Security Breach ให้ครบทุกตัวเลย โอเค แล้วก็เดี๋ยวพาไปดูตรง store นะคะ ในส่วนของ store เนี่ยก็เหมือนจากกิจกรรมคริสต์มาสจบไปแล้วนะ ก็จะไม่มีแล้วเนาะในส่วนของกิจกรรมคริสต์มาสก็น่าจะต้องรอปีหน้าเลย แอบเสียดายเหมือนกันก็คือเก็บสะสมไม่ทันอีกแล้วนะคะ โอเค นอกนั้นก็ไม่มีอะไรแล้วเนาะ เมื่อส่วนฟีเจอร์เนี่ยก็จะมีแบบเป็นสินค้าใหม่เข้ามา สามารถไปซื้อกันได้เลยนะคะ อ่ะโอเคเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่าตอนนี้เราได้เป็น slasher หรือเปล่า slasher slasher เออ ให้มันได้อย่างนี้สิ เดี๋ยวเราจะเอาเฟรดดี้เนี่ยไปลงสนามจริงกันเลยดีกว่านะคะว่าจะเป็นอะไรยังไงเนาะ เดี๋ยวเราจะรีบรีวิวนะคะ ในส่วนของคลิปนี้นะ เพราะว่าถ้ารีวิวครบ 4 ตัวเนี่ยก็น่าจะใช้เวลาอยู่พอสมควรเลย มาเลย ไหนดูซิว่าคราวนี้เป็นโหมดอะไรหรือเปล่า อุ้ยเฟรดดี้ว่าไง นี่ขนาดไม่ได้มีตัวเกมจริงนะคะ เล่นใน Survive ไหนๆก็ได้เนาะ มารีวิวความสามารถเจ้าหุ่น Animatronic ด้วยแล้วกันค่ะว่าความสามารถคืออะไรเนาะ อยู่ข้างหน้า Relic ไปหนึ่งทีดิ เฟรดดี้ขอเก็บ relic ก่อน อยู่ตรงนั้นนะฮะ นี่เฮ้ยเอาแบบมาได้แบบดีมากๆเลยนะคุณผู้ชมทำไปเล่นไป โอเค มาแล้วค่ะมาแล้วทำไมอยู่กันเป็นกระจุกอย่างนั้นล่ะ ฮะ โอ้โห 3-4 คน ใส่นัวสิ รออะไรล่ะ เออ เดี๋ยวนะฮะ โอเค เอา เออ เอาโดนสตันไปหนึ่งที เออลอยอยู่บนอากาศนะเห็นแล้วเฟรดดี้ โอเค อยู่ข้างบนใช่ไหม ไปไหนแล้วอะ โอเค
You know, this is really getting old.
ไปไหนแล้วว่า เฟรดดี้รู้สึกว่าจะกระโดดสูงไปแล้วนะคะคุณผู้ชม อยู่ไหนกันนะ เราใช้ความสามารถดูดิคุณผู้ชม must be placed on a wall อ๋อ ต้องวางไว้ตรงกำแพงนี่เอง โอเค วางไว้ตรงนี้ได้ไหม โอเค วางเป็นกล้องวงจรปิดนะฮะ โอเค โอเค มากลับมาเป็นร่างเดิมก่อน อยู่ในนั้นสินะ อยู่ตรงนู้นอีกสอง อยู่ตรงนี้อีกสอง ได้เลย ถ้าได้วางกล้องวงจรปิดเป็นที่เรียบร้อยแล้วล่ะนะ เจอแล้วหวัดดี เออโดนสตันไปหนึ่งที
You know, this is really getting old.
3 AM แล้วนะคะจังหวะนี้ เออ โห เดี๋ยวตั้งกำจัดตัวปืนก่อน เฮ้ย จะโดนอีกเหรอ มานี่ดิ ตัวปืนอะ นี่แน่ ตัวปืนยิงนักใช่ไหม ยิงนักใช่ไหม อ่ะ อีกคนหนึ่ง อ้าว ผู้หญิง คุณผู้หญิง ฮัลโหล มานี่ดิ มานี่ดิออกมาดิ ออกมาเลย
Og så er der
มา โอเค โอ้โห โอ้ วุ่นวายจัด ไปแล้ว มานี่ดิ ขาดอีก2คนนะฮะ โอเค ถ้าจำไม่ผิด อยู่คนนี้คนเดียวหรือเปล่า ดูกล้องดิ มันจะไม่มีนะฮะ อ๋อ อยู่ใกล้ๆนี่เอง ออกมาไหม พังประตูกัน การหนีนะคะคุณผู้ชม เดี๋ยวบอกว่าพังไม่ได้ตอนเปิด โอเค พังนี่ก่อนละกัน ออกมาดิ โอเค เรียบร้อยฮะ แกลมล็อกเฟรดี้ค่ะได้ทุกคนนะคะคุณผู้ชมถึงเป็นไงโอเค ไป เรียบร้อยฮะ เดี๋ยวเราจะไปรีวิวในส่วนของตัวละครต่อไปนั่นก็คือไอ้เจ้ามอนตี้นั่นเองนะคุณผู้ชม โอเค ทุกคนมาตาที่2เราเอาไอ้เจ้าตัวมอนตี้มา โอ้โห คือเข้ากับบรรยากาศแบบมากเลยตัวเขียวเลยนะคะมอนตี้ โอเค เดี๋ยวเราจะมาดูซิ ใส่แว่นตา เราไม่เห็นลูกตามอนตี้นะฮะ มาอยู่นู่นใช่ไหม เดี๋ยวเราจะคำรามไปหนึ่งทีนะ เสียงจะเหมือนกันหมดนะคะ ในส่วนของหุ่นจากภาค Security Breach มา มอนตี้ พร้อมออกลง มอนตี้พร้อมออกลง มอนตี้พร้อมออกลงแล้ว โอเค เอาแล้วไง โอเค มา มา เอาคนนี้ก่อนก็ได้ไม่เป็นไร คนชั่ว ตามด้วยที่เห็นอยู่ข้างบนเลยนะฮะ มาเลย ฝั่งนู้นไป2คนตรงนู้นนะฮะ โอเค เดินไป อีก2คนจะเข้าบังเกอร์หรือเปล่า เห็นนะ ไม่ใช่ไม่เห็นนะ เข้ามานี้นี่1คนหรือเปล่า เหมือนจะเห็นว่าอยู่ข้างในบ้านคนหนึ่งแล้วก็ในนี้เดี๋ยวเราไปเก็บในส่วนของคนนี้ก่อนละกันนะฮะ เห็นแล้วนะ เห็นแล้วนะ เออยังจะโดนอีก เออโดนไปอีกหนึ่งที มาเลย มันตี้มาแล้วโดนไปหนึ่งที อาจจะแหลกๆนิดนึงนะฮะอึ๊บไม่โดน ใจเย็นๆเออมันตี้ตีไม่โดน โอเค ฮู้แล้วก็ข้างในบ้านอีกหนึ่ง เดี๋ยวไหนๆก็อันนี้แล้วเดี๋ยวขออนุญาตติดกล้องวงจรปิดด้วยแล้วกันนะฮะ อ่ะโอเค ติดกล้องวงจรปิด อยู่ไหนนะ อุ๊ย อ๋อ โอ้ โอเค มันอยู่ในบ้านเหรอ ไม่สิ เหมือนจะไปแล้วนะฮะ น่าจะเข้าไปในบังเกอร์ตรงนี้ อยู่ไหนนะ อุ๊ยอุ๊ยมันตี้ติด นี่ไง เจอแล้ว บันนี่ เรียบร้อยฮะ มันตีฆ่าหมดนะคะ ตานี้ โอเค ฮู้ต่อไปจะเป็นในส่วนของชิก้าต่อเลยนะคะ ตาที่3นะคุณผู้ชม นี่เป็นไง มาแล้วฮะจังหวะนี้กรีมล็อกชิก้ามาแล้ว เดี๋ยวเราจะพาไปดูเลยนะคะ ว่าตานี้เนี่ยไอ้เจ้าชิก้าจะสามารถฆ่าได้ทุกคนหรือเปล่านะคะ นี่ตาแดงแป๊ดเลย โอ้โห โอเคฆาตกร เอ้ยไม่สิต้องเรียกว่าเซอร์อยู่ฝั่งนู้นหมดเลยนะฮะ โอเคมา มีคนเลี้ยวทางนี้ไปหนึ่งคนนะ เปิดไปก่อน ที่ฝั่งไหนอะ มาจากฝั่งนี้หรือเปล่า อ้าวเจอแล้วฮะ โอเค โอเคโห การประตูมาอย่างดี นี่ไงจริงด้วยฮะ มานี่ คุณผู้หญิงก็ว่าอยู่เสียงหายใจทำไมอยู่ใกล้ๆนะฮะ ชิก้า โอเค เจอนะคะคุณผู้ชมโหอยู่ตรงนั้นก็เป็นอันนี้เลย นี่ไง เจอกันหมดเลยตรงนี้ เออ เราสตาร์ทไปอีกหนึ่งทียิงมาให้หมดอะ เปิดประตู โอ้โห นี่แน่เรียบร้อย ตามเลยล่ะ ไม่มีนะฮะ โอเคเหลืออีก3คน ชิก้าจะฆ่าได้หมดหรือเปล่าเนี่ย โอเค เจอแล้วอีก3คนอยู่ตรงนี้นี่เอง มาแล้ว เอ้า reset ต่อหน้า <laughs> reset ต่อหน้าต่อตาเลย what มานี่เลย อ่ะ โอเคฮะ อ่าฮะคนสุดท้าย อ่ะ มาเลย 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 เรียบร้อยฮะ โอเค เกือบจะไม่ทันเวลาน้องชิก้าก็ฆ่าได้หมดนะคะตอนนี้ <laughs> เออ ต่อไปก็ตัวสุดท้ายก็คือ Roxanne Wolf นั่นเอง เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่าในส่วนของ character จากภาค Security Breach จะฆ่าได้หมดหรือเปล่านะ โอเค ทุกคนมาในส่วนของ character จาก FNAF ภาค Security Breach ก็คือ Roxanne Wolf นั่นเอง นี่โอ้โห เราได้แบบมาเป็นแบบเล่นเดี่ยวด้วยทุกครั้งเลยนะคะเราจะมาดูกันนะคะว่า Roxanne Wolf จะฆ่าได้หมดทุกคนหรือเปล่านะตานี้ อยู่ตรงนู้นกันหมดเลย แล้วคือสีตัวเนี่ยก็เข้ากับพื้นที่มากเลยนะคะ นี่โอ้โห ตายังแดงเลย นี่ jump scare ไปหนึ่งทีสิครับ อยู่ตรงนู้นกันหมดเลยเหรอ ชึบ เอ๊ะ เหมือนเห็นว่าคนนี้มีปืนหรือเปล่า แต่ไม่ยอมยิงนะฮะ ไม่รู้ใช่ไหม โอเค ตายแล้วเนาะ อีกคนนึงนะฮะ ฮะ อยู่ในนี้เหรอ ก็เสียงอยู่แถวนี้นะคะคุณผู้ชม โอ้ว่าไงผู้รอดชีวิตคนสุดท้าย จบอย่างไวเลยอะคุณผู้ชมตาเนี้ย เราขออนุญาตลองใช้ความสามารถแบบกล้อง อ่ะ โอเค อ่ะ เจอจริงๆด้วยนะคะ อ่ะ โอเค ขออนุญาตลองดูกล้องหน่อย ถ้าเวลาใช้กล้องก็จะเห็น อ๋อ อย่างนี้เลย โอเค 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 กดตัว E เป็นการ cancel นะฮะ ชึบ อยู่ไหนแล้วอ่ะ อ๋อ อยู่โน่น โอเค มากำจัดผู้รอดชีวิตคนสุดท้ายกันดีกว่าคุณผู้ชม แล้วคือประเด็นคือ cooldown มันก็ไม่ได้นานมากด้วยนะฮะ แป๊บเดียวเองในส่วนของ ability ของไอ้เจ้าตัว character จากภาค Security Breach หรือว่า Slasher ที่เป็นหุ่น animatronic เนาะ เออ cooldown แป๊บเดียว เรียบร้อยค่ะเดท เก็บ relic ก่อน โอเคโหตานี้จบไวมากคุณผู้ชม เพราะว่าไม่เล่นกันนะเนาะ เออ โอเค อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของการอัปเดตนั่นเองนะคะ ของทาง map Survive the Night นี่ นี่เลย สรุปก็คือในส่วนของ <laughs> พร้อมกับเสียงสุด epic นะคะ ก็ในส่วนของไอ้เจ้าตัว slasher ที่มาจากFNAF ภาค Security Breach ก็เอาง่ายๆก็คือฆ่าได้กันทุกคนเลยนะคะ ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้เนาะ ช่วยฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนั่นเองนะคะ เออสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็ต้องขอลาทุกๆคนทุกๆท่านกันไปก่อนเนาะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด sub แล้วก็นะคะ อย่าลืมไปกดถูกใจ Discord เนาะ เข้ามาใน Discord ด้วยเพื่อที่จะได้รับข้อมูลข่าวสารนั่นเอง ลงคลิปก่อนอันนั้นเองนะคุณผู้ชมประมาณนี้เลย โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาทุกๆคนทุกๆท่าน เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผม